ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ อีเวนต์เกมเศรษฐีรอบนี้ก็เป็นอีเวนต์การ์ดตัวละคร คือเธอ การ์ดตัวละครเนี่ยเป็นใครไปไม่ได้เห็นแล้วใช่ไหม ลูกรัก จี เอ็ม ในดวงใจเจ้าหญิงมาโย มีร่างใหม่เป็นเวอร์ชั่น อีโว มาดูความสามารถกันดีกว่าว่าเขาจะเอาอะไร ใส่ให้ลูกรักของเขา skill ที่หนึ่งเมื่อเรายืนอยู่บน landmark จบ turn ก็จะมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งหนามน้ำแข็งบน landmark ของเราทั้งหมด เมื่อทอยเต่าก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกทอยหน้าหลัง ก็เป็นความสามารถของดาบหนามน้ำแข็ง skill แรกเปิดมาก็ถือว่าไม่แย่ แต่ดูมีแต่ skill จี้ skill ที่สอง เมื่อเราตก landmark ก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้าง landmark และเคลื่อนย้ายทันที เป็นความสามารถในการเหาะเหินอะ เมื่อเราตกหรือก่อสร้าง landmark ก็จะมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดึงฝั่งตรงข้ามหน้าหลังสี่ช่อง มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการโจมตีและการดักจับสองครั้ง ความสามารถน้องโดยรวมนะ ก็ถือว่าไม่แย่นะ เอามาเล่นได้จริง มีดูด มีดักหนามน้ำแข็ง มีการป้องกัน มีความสามารถในการเหาะเหินเพื่อทำการสร้างแลนด์มาร์ค แต่ก็อย่างที่บอก skill จี้ล้วนเลย แต่เธออย่าไปประมาทลูกรักเขา ถึงเขาจะให้ความสามารถลูกรักของเขามาแบบนี้ แต่ปาฏิหาริย์การอวยเขาอาจจะให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาดูวิธีการตามหากันเถอะ วิธีการตามหาเนี่ยเป็นแบบแจ็คพอตนะ เราต้องไปสุ่มหาอัญมณีสีฟ้า A บวกสองใบ อัญมณีสีแดง อัญมณีสีเขียว A สองใบ เอามาแลกเป็นสร้อยของเจ้าหญิงมาโย S หนึ่งใบ น้องใช้ทั้งหมดห้าใบในการแลก ก็หาอย่างละสิบใบ แต่ว่าเธอ เขามีอีกหนึ่งทางเลือกคือการการันตี เราต้องสุ่มเมกาแจ็คพอต เมื่อเราสุ่มเมกาแจ็คพอตครบ สี่สิบ ครั้ง ก็ สองพัน เพชร ใช้เงาของเจ้าหญิงมาโย ห้าใบ การันตีเท่าไหร่ หนึ่งหมื่น อีเวนต์เนี้ยพูดเลยว่ามี หนึ่งหมื่น เพชร ปิดน้องแน่ๆ แต่ประเด็นคือ เขาไม่มีตัวเลือกอื่นให้เลือกเลย มีแต่น้อง เธอต้องปิดลูกรักเขาเท่านั้น เมื่อเธอปิดลูกรักเขาแล้วเนี่ย ก็จะมีการ์ด หนึ่งพัน เพชร เพื่อให้เราเอาไปทำภารกิจ เมื่อเราทำภารกิจนะ เราก็จะได้ หนึ่งพัน เพชร มาที่ตรงนี้เลยภารกิจและที่ไอเทม ก็นี่แหละเธอของรางวัลก็จะมีหมวกไล่กาสามวัน หนึ่งร้อย เพชร แปนยาน หนึ่งร้อย เพชร บัตรเชิญปาร์ตี้ฟองสบู่ สามร้อย เพชร อัญมณีประกายผึกสุดท้ายก็จะเป็น ห้าร้อย เพชร รวมแล้วก็ครบ หนึ่งพัน เพชรพอดี ลูกรักมาทั้งทีอ่ะ ปิดแล้วได้สองร้อยเพชร ได้สองร้อยเพชรก็ได้การ์ดมาทำภารกิจอีก หนึ่งพัน เพชร แถมมีการการันตี หนึ่งหมื่น อีก เธอดู ถ้าไม่ใช่ลูกรักเนี่ยไม่ได้แบบนี้นะ อีเวนต์นี้มีการรวมด้วยนะ แต่ว่ามันต้องใช้การ์ดชนิดเดียวกันรวม นั่นก็คืออัญมณีสีแดงกับอัญมณีสีแดง สีเขียวกับสีเขียว คือฉันไม่ชอบการรวมแบบเนี้ย คือถ้ามันเป็นแพ็คการ์ด ก็พอเข้าใจได้นะ เพราะว่ามันได้การ์ดวัตถุดิบมาเยอะ แต่ว่าเป็นแบบแจ็คพอตเนี่ย บางทีเราก็ได้สีเดียวกันมาไม่ครบคู่ มันเป็นเศษเหลือ ถ้าเรารวมก็จะมีโอกาสได้โอดิน ทำไมไม่ให้เกียรติดาร์กโอดินเลย ตัวละครที่อยู่ในแพ็ค top ห้า top เจ็ด เอามาขึ้นตัวแรกได้ยังไง ไม่ให้เกียรติดาร์กโอดิน ฉันรับไม่ได้ มีโอกาสได้เมอร์คิวรี่ ลูน่า ลาเทพจันทา ลิลิตสีเลือด ไอเลอบัง นาโอมิ เคที่ ยุนลัง จูน่า และเจ้าหญิงมาโยอีโว ส่วนกิจกรรมก็จะเป็นกิจกรรมการ login เธอรับกล่องสุ่มสัตว์ต่างๆนะ มันก็จะมีกระต่าย และคูน แมว ลิง และสิงโต แต่ละสัตว์เนี่ยก็จะได้ของรางวัลไม่เหมือนกันนะ กระต่ายเป็นเพชร ห้าสิบ เพชร แต่ว่าถ้าเราได้กระต่ายก็จะได้เพิ่มอีกหนึ่งร้อยเพชร อันนี้แลกได้จำกัดครั้งนะ แลกได้เพียงหนึ่งครั้ง และคูณหนึ่งร้อยเพชร แมวหนึ่งร้อยลูกอมดาว ลิง สองร้อยหินเพชร สิงโต อุ๊ย ทำไมทำลายเจ้าป่าแบบเนี้ย สิงโตได้ห้าหมื่นทอง เรามาสรุปอีเวนต์กันเธอสำหรับอีเวนต์นี้เนี่ย ส่วนตัวฉันมองว่าแนะนำให้ข้ามนะ คือความสามารถของน้องอ่ะ มันเอามาเล่นได้จริง แต่ว่าฉันก็อยากให้ข้าม เพราะว่าอะไร คือ buff ของน้องเนี่ย มันเป็นโล่ทอง ฉันคิดว่าอีกไม่นาน ตัวละครที่มีโล่ทองอาจจะเข้ามาหรือเปล่า เก็บเพชรรอวันนั้นดีกว่า ถ้าทำน้องเนี่ยคือการันตีแน่ๆ หนึ่งหมื่นเพชร ซึ่ง หนึ่งหมื่น เพชรถามว่าคุ้มค่ากับความสามารถน้องไหม ฉันมองว่าไม่คุ้ม คือน้องเอามาเล่นได้แหละ ใส่หมวกไล่กา คอมโบกับดาบหนามน้ำแข็ง ใส่แปน ใส่จี้เครื่องรางสร้างโล่ ใส่บัตรเชิญให้น้อง น้องก็เอามาเล่นเป็นสายลมที่การโจมตีค่อนข้างหนักหน่วงประมาณหนึ่ง แต่ฉันก็มองว่า มันก็ไม่น่าเสียเพชรหนึ่งหมื่นนะเธอ คลิปนี้ไปละบ๊ายบายก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ ส่วนใครที่ทำอีเวนต์ก็ขอให้โชคดีเหมือนเดิม